จังหวัดหนองบัวลำภู บ้านนาด่านอำเภอสุวรรณคูหานะครับผม นั่นก็คือไปหา พ่อนะครับหาคุณพ่อ หรือพระอรหันต์ในบ้านนะครับพระอรหันต์ ก็จะไปเยี่ยม พ่อนะครับไม่ได้ไปเยี่ยมนานแล้ว พ่อก็อายุมากแล้ว เราต้องหมั่นมาเยี่ยมนะครับผม ตอนนี้เดินทางไปใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ ก็เหลือระยะทางประมาณสัก10-20 กิโลนะครับก็ถึงบ้านแล้วครับโอเคนะครับติดตามนะครับว่าเรื่องราวของผมนะครับ ไปเยี่ยมพ่อเป็นยังไงครับติดตามนะครับโอเคครับ
มาถึงบ้านแล้ว กำลังจะเข้าบ้านตอนนี้ มาถึงบ้านปู่แล้ว บ้านนาด่าน กำลังจะเข้าบ้านแล้ว บ้านแล้วถึงบ้านแล้ว เฮ้ยปู่ทำอะไรอยู่เนาะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มาถึงบ้านในความปลอดภัย ปู่ไปไหนแล้วปู่ ไฟท้ายจ้ะเตี่ยไฟท้ายจ้ะ หาปู่สิปู่อยู่ไหน
ครับ โอ้ย
ไปปู่สวัสดีค่ะไปเข้าไปเร็ว
ถึงแล้วมาถึงแล้ว
กราบไหว้ปู่ก่อนไหว้พ่อก่อน
เอ้ยเมื่อยเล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 ย
มาแล้วมาแล้วมาถึงบ้านแล้ว
มาถึงบ้านแล้วนะครับเดินทางมาจากอุดร ตอนนี้มาถึงบ้านนาดานนะครับบ้านพ่อนะครับ จังหวัด หนองบัวลำพูครับผมโอเค
โอเคถึงบ้านแล้วด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะเพื่อนๆ FC
สวัสดีตอนเช้าครับถึงบ้านแล้วบ้านนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับบ้านพ่อครับบ้านพ่อ นี่มาถึงแล้วครับ นี่คืออาสมของหม่อมพ่อนะครับ นี่ ที่พัก นั่งเล่นนะครับผมมาอีกแล้ว มีความสุขมากครับแล้วก็วันนี้ ฝนตกนะครับ แต่ตกไม่แรงครับตกไม่แรง นี่คือบริเวณบ้านของพ่อนะครับผม เจ้าคุณปูฮีโน่ก็ได้มาจอด อยู่ที่บ้านนี้แล้วนะครับผม ก็ ตอนเช้าพ่อก็ ทำปลูก ปอกนะครับ อันนี้ก็ มะละกอสุกครับมะละกอสุก เราเอามาด้วย ก็กระป๋องนะครับ นี่พ่อนะครับอายุ80เท่าไหร่แล้วนะ80เท่าไหร่แล้วก็ 88
ว่า 95แล้ว
88แล้วนะครับ
95แล้ว
90แล้วบ่
95แล้ว
หัวใกล้สิฮอดร้อยแล้วตัวนี้นะ
มันก็สิซั่นตัว
โอ้โห
มันสิอยู่ได้บ่หรือจังได
แข็งแรงครับยังแข็งแรงนะครับผม เป็นคน90กว่าปีนะครับ
พ.ศ. 2470อยู่ได้เท่าไหร่เนี่ยเอาบัตรประชาชนให้เขาเบิ่ง ว่า95ซั่นเด้
อ๋อ
สิแม่นของเขาบ่จังไดบ่
ครับ ก็ตอนเช้านะครับผมก็จะมาต้ม กาแฟนะกาแฟกินกาแฟตอนเช้านี่ หม้อกาแฟต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำ แบบโบราณเลยครับโบราณเลย วันกระหมงชงจริงเลยนะครับผม โอเคนะครับเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับมาถึงพ่อแล้วครับ
บ่เบิด ยังก็ต้มใส่ในอันเบิด
ก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าผมจะมาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อนี่ก็2 วันนะครับ2 วัน2 คืน ครับ สักหน่อยก็จะไปเดินไปตลาดไปซื้อมาทำกับข้าวกินครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้จะพาพ่อกับน้องชายนะครับไปที่อำเภอน้ำโสมนะครับ ไปทำธุระที่ธกสนะครับผม
ธุรกรรมธุรกรรม
โอเคนะครับเดี๋ยวตามไปเรื่อยๆนะครับ ออกจากบ้าน
พอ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  ยกหน้ายกหน้า หน้า อ้าวยกขวายกขวา ยกเยอะๆหักพวงมาลัยสุดๆ พอพอพอ บอกให้พอพอพอไปยังมาลงเต็กเนาะ เอาเอา มันจะลงทุ่งนาน่ะ ยกขวาสุด ยกขวาสุด ยกขวาสุดเลย ไปข้างหน้า ที่จำกัดแคบมาก ถนนแคบ ไอ้ย่า เอ๊ะวันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอ น้ำโสมจังหวัดอุดรธานีจ้ะ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินทาง ไปที่อำเภอน้ำโสมนะครับ ไปกับพ่อครับไปกับพ่อ พาพ่อไปทำธุระนะครับ ที่ธกส เรื่องประกัน ชีวิตนะครับของธกส ครับได้มาแล้วก็ถือโอกาสไป พาท่านไปนะครับ โอเคนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดภูก้อนนะครับผม ซึ่งอยู่อำเภอน้ำโสม เราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเที่ยวนะครับเป็นวัดที่สวยงามพอสมควร วัดภูก้อนนะครับผมโอเคครับตามไปเรื่อยๆนะครับ
มากับปู่พาปู่มาเที่ยวน้อง ใช้เกียร์ต่ำ เลี้ยวซ้าย ความสูงชันมาก ลุ้นก่อนลุ้นก่อน ตามตอนต่อไปนะ ดูก่อน ขึ้นชันมาก แล้วทางจะชันมากนะคะทางขึ้น อ๋อสัมฤทธิ์ผลเลยจ๋าใจอยากหาลูกหลานก็ขึ้นไปไหว้สักการะสัมฤทธิ์ผลช่วยลุงช่วยขับขึ้นไปได้นะคะ ชันมากทางขึ้นชันมาก อยากมากราบไหว้สักการะบูชา มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้วนะคะ
โอ้
มาถึงแล้วด้วยความปลอดภัยค่ะ
ยบุญวาสนา มาถึงจนได้ <laughs> ทางชันมาก
ทางชันมากเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
รอด
รอดรอด
รอดแล้วคุณปู่ฮีโร่เรา
คุณปู่ฮิโน่ พาขึ้นมาจนได้ พาปู่ขึ้นมาปู่เป็นยังไงปู่มีอาการเป็นยังไงปู่
รอดป่ะ
เมารถบ่ โอ้ยปู่บอกไม่ไหวทำใจลุ้นมากน่าดูคนขับก็ลุ้นน่าดูเลย
ไปเอาไอ้นั่นน่ะ
อะ
ไม้รอง
ไม้ลงไหมร้านนี่ไม้ลงนี่ร้านนี่
พื้นมัน รอง
ร้านไม้ลงนี่ ไม้ลงตรงนี้ร้านนี่ร้าน
นี่เอาไปไม้ไปรอง
นี่รองพื้น
ล้อหลัง รองล้อหลังเด้อ
โอ้มาแล้วมาถึงได้แล้วมาได้ยังไงเนี่ย
ไป
โอ้โห
ลงไปข้างล่างไปถ่ายอยู่ข้างล่าง อย่าถ่ายยาวอย่าถ่ายยาว
เดี๋ยว พอแล้วปะ
โอ้โหหัวใจเต้นตุ๊บๆเลยครับผมเพราะว่ารถเรามันเก่ามาก 30-40 ปีนะครับขึ้นมาชันมาตลอด พี่น้องเอ้ยขึ้นมารอดได้ดิผมว่าสุดยอดแล้วเจ้าปู่ฮีโน่ครับผมมาดู นะครับ เจ้ารถหนังขายยาของผม จริงๆแล้วมันชันมากเลยครับชันมากเลย ครับโอเคครับอีกสักครู่เราจะเดินขึ้นไปดู นะครับขึ้นข้างบนนะครับผมครับโอเคครับตามไปเรื่อยๆนะครับผม พอแล้วจะถ่ายนาน พอจะลงจากรถ
ตอนนี้กำลังจะพาปู่ลงจากรถแล้ว ปู่ฮิโน่พาปู่มาถึงที่นี่ได้แจ๋วไหม สุดยอดปู่ใจเย็นๆ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วปู่ก็เดินกับเราไม่ได้หรอก ปู่เดินไม่ไหว แต่พาปู่มาถึงจุดมุ่งหมายปลายทางได้แล้วสุดยอดปู่เก่งมาก
นี่ไปดูพูดรถเขาเหยียบ
ปู่จับไปก่อน
เขาไม่ใส่กัน เหยียบเป็นไหน
เปิดดูนะไงมองไปก็เห็นนั่นน่ะนั่นแหละนั่นไงนั่นไงสีแดงน่ะ เดี๋ยวดูซินั่นน่ะใจเย็นนั่นไงศาสตร์นั่นไงพี่ไม่เห็นเลยนะ เออไปเอาหมอนมาด้วยหมอนลงมาด้วย ปูสู้ๆ โอ้จะอ้วกบ่ จะอ้วกละบ่เนาะ แต่แป๊บนึงแป๊บนึง ไปปูก่อนเอาปูไป
เดี๋ยว นอนอยู่นี่บ่ได้เลยลงรถเขา
แอบแอบหน่อยแอบแอบหน่อย แอบแอบไปข้างในนั่นแหละได้ดูหรอก เดี๋ยวไม่ปูเข้าไปข้างในน่ะ มาเอาปูไป วัยรุ่นวัยรุ่นไป พาวัยรุ่นมาเที่ยววัยรุ่นไปไม่ได้ Slow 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 ปูสู้สู้ นอนพักรอก่อนเดี๋ยววัยรุ่นจะขึ้นไป ว้าวเก่งจัง
โอเค
สุดยอด ความรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึกเมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่บ่ เออ บอกบ่ได้ <laughs> เมื่อย
ครับสวัสดีครับช่อง YouTube ชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวนะครับวันนี้เราได้มาที่วัด ภูก้อนนะครับซึ่งเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่เราไม่ได้ลงเรื่องราวนะครับ ก็อยากจะขึ้นไปแต่นะครับด้วยมาตรการของประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าไม่ได้ฉีด วัคซีนนะครับอย่างน้อย2 เข็มนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะให้ขึ้นไปได้ทีนี้เราไม่ได้ฉีดนะครับก็ไม่สามารถขึ้นไปได้แต่เราก็มาถึงบริเวณนี้แล้วนะครับนี่คือ พระพุทธ ไสยญาตินะครับ โลกนาถนะครับศาสดา มหามุนีนะครับ ผมนี่คือวัดภูก้อนนะครับซึ่ง อยู่บนภูเขาสูงนะครับรถ ขึ้นมาเนี่ยแทบจะโอ้โหไม่รอดเลยนะครับ ผมมั่นใจว่ารถผมขึ้นมาได้ เพราะว่าผมเคยไปขึ้น ภู ทับเบิก
ไม่ใช่ภูทับเบิก
ภูไอ อะไรนะครับ ที่ขึ้นไปแล้วครับชั้นประมาณนี้แหละครับ
พิษณุโลก
ผม แต่แล้วก็สามารถขึ้นมาได้ครับ
ภูหินร่องกล้า
ภูหินร่องกล้านะครับ ผม
พิชิตมาแล้ว
โอเคนะครับ เราก็จะนั่งพักสักครู่นะครับคือนี่คือบริเวณนะครับ ของวัดภูก้อน เสียดายนะครับ เราไม่ได้ฉีดตรงนี้
ทำตามกฎเขานะ
ครับ เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้เพราะว่า รถเราก็ขึ้นมาได้แล้ว ผมพอใจแล้วครับ เจ้าทูฮีโน่ของผม นะครับนี่ ครับโอเคนะครับ ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะไปอะไรยังไงบ้างนะครับ ผม ก็เดี๋ยวความรู้สึกเสียใจอยู่ที่ไม่ได้ขึ้นไปนะครับ อยากจะไป ถ่ายทำนะครับ สถานที่สวยๆมาให้ท่านได้ดูกันครับ โอเคนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะไปถึงไหนครับผมสวัสดีครับ
ลักษณะข้างบนของวัด สวยงามมากเป็น พุทธไสยโลกนาถศาสดามหามุนี สวยงามมากแต่เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ โดยรอบ นี่คือลานจอดรถเตี้ย
รถด้วย
มาโดยคุณปู่ฮิโน่ มาโดยคุณปู่ฮิโน่คนขับอยู่โน่นคนขับไม่สามารถจะขึ้นมาได้เพราะกลัวความสูง ต้องส่งตัวแทนขึ้นมา เราไม่สามารถจะเข้าไปข้างในได้เพราะเราไม่ได้ฉีดวัคซีน อย่างน้อยต้อง2 เข็มนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราต้อง มายืนถ่ายข้างบนตึก ตรงข้ามอะค่ะ วัดจะสวยงามมาก
ลาน ตัวขีดแล้วตัวเข้าไปใต้ลูกให้เขาได้ อันนี้จะบอก เปิดมันได้มาแล้วนะ ได้เอาบัตรประชาชนมานำ ครับโอเคนะครับ ภาพที่ท่านเห็น อยู่บนวัดนะครับ เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปถ่ายทำได้ ก็ฝากน้องชายขึ้นไป นะครับ ถ้าหากภาพมันไม่สวยหรืออะไรยังไงก็กราบขออภัยนะครับ เราได้แค่นี้นะครับทำได้แค่นี้นะครับ ก็ สำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ก็ขอโทษด้วยถ้าหากภาพมันไม่ สบายตาหรืออะไรนะครับ ผม เอาเป็นว่าเราจะลงไปแล้วนะครับ เราขออนุญาตปิดคลิปที่วัดภูก้อนเพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตปิดคลิปครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ครับ
มันไม่ชัดมันไม่ชัดอ่ะโอเคชัดแล้วค่ะ
ตอนนี้เราจะลงแล้วนะครับ ผมทางค่อนข้าง ชันมากเลยนะครับ เราจะลงเกียร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้นี่
ล็อกยังมาปู่ล็อกยัง
อันตรายมากล็อกแล้ว
โอเค
เห็นไหมครับดูทาง ชันมากเลย นะครับโอ้โห
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆชะลอ ทางลง
ครับทั้งลงเกียร์หนึ่งนะครับ ทั้งเบรกด้วย
ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงนะ
ชันมากครับชันจริงๆครับดู
ดูทาง ไหลแล้วริ้วลงเลย
แต่เรามั่นใจรถเรานะครับ มั่นใจ เพราะว่าเราผ่านภูหินร่องกล้ามาแล้ว
ค่อยๆลงมันชัน แต่ทางลงเพราะว่าตรงนั้นเป็นโขดเขาบน มันสูงมาก คือทางลง
ก็น่าเสียดายนะครับเราไม่สามารถขึ้นไปถ่ายทำได้ เราอุตส่าห์ขึ้นมา ลงเกียร์หนึ่งครับ ขึ้นเกียร์หนึ่งลงเกียร์หนึ่งอย่างเดียว เพื่อไปให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ทางชัน
ช่อง YouTube ชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวเสี่ยงตลอดนะครับไปภูหินร่องกล้าก็เสี่ยงนะครับ นี่ทางดูคดเคี้ยวนะครับ ลงเกียร์หนึ่งนะครับชัน แล้วทางก็ คดเคี้ยวด้วยนะครับ ดูเอาพี่น้องเอ้ย แต่เราก็มานะครับเพื่อ FC ของเรา ถ่ายทำที่สวยๆไปให้ท่านได้ดู
ทางลงชันมากสุดเลย ขึ้นก็แบบเต็มที่ลงก็เต็มที่ เอาเบิ้งคุณนายเบิ้ง ลุ้นลุ้นลุ้นทางลงทางขึ้น เอานอนติดหลับคุณนายเอ้ย หยุดให้ทาง
อย่าให้เกิน2 นาที
ดูทางลงก่อนทางลงก่อนที่เราจะลงชันมาก เกียร์หนึ่งตลอดใช่ไหม
เกียร์หนึ่ง
อ๋อตอนนี้ได้เริ่มได้กลิ่นไหม้นิดหน่อย เริ่มละ เบรก คลัตช์ใช่ไหม
เบรกลงไปด้วย
อ๋อทั้งเบรกทั้งคลัตช์
ทั้งเกียร์หนึ่งทั้งเบรก
ลุ้นลุ้น ขอทุกอย่างปลอดภัย ดูปูก่อนปูกันลุ้นหน้าดูเลยปูกันนิ่งสงบเลย ไม่พูดไม่จาเลยเห็นไหม ปูลุ้นปูให้กำลังใจ เออดูดูทางลงก่อนโน่นโอ้ยทางลงโน่นโน่นดู ว่ามันชันขนาดไหนดูนะ ดูดูดู ดูทางลง เออดู แล้วริ้วดูแล้วล่องลงเลย
พอแล้ว